สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญกับคุณแฟนก็ได้ออกไปทานอาหารข้างนอกอีกแล้วค่ะวันนี้ มีความสุขกันค่ะ มาทานอาหารด้วยกันค่ะ ร้านนี้ในเมืองที่ยายเพ็ญอยู่นะคะ ดังมากเลยค่ะ ต้องจองเวลาเป็นอาทิตย์เลยค่ะบางครั้ง ถ้าโชคดี ก็ได้1วัน ก่อนจะทานอาหารค่ะ ถ้าโชคดีมากๆ ก็ได้วันเดียวกัน แต่ต้องไปแต่วันนะคะเพื่อนๆ ยายเพ็ญกับแฟนไปแต่วันเลยค่ะ ยายเพ็ญกับแฟนก็ไปทานอาหารช่วง5โมง ประมาณ 6-7 โมงขึ้นไป ก็มีแต่คุณจองโต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูหลังคาเขาสิคะ แต่งร้านสวยมากเลยค่ะ ร้านนี้ชื่อดัง อาหารก็อร่อยค่ะ ตกแต่งร้านสวยงามมากเลยค่ะ มาแล้วค่ะ อาหารอันโอชะที่ยายเพ็ญชอบ แกก็ชอบค่ะ อันนี้เป็นอาหารแก แกสั่งหอยค่ะ มีมันฝรั่ง น้ำจิ้ม ส่วนของยายเพ็ญก็เป็นอาหารอีกแบบหนึ่งของประเทศอิตาลี ยายเพ็ญอยากจะลองดูค่ะ แกชอบอาหารรสเผ็ดหน่อยๆค่ะ อาหารของยายเพ็ญก็น่าทานนะคะ ถึงมันจะมืด แต่ก็พอมองออกค่ะ ไฟสลัวสลัวค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็เลยจำเป็นต้องใช้แฟลชค่ะ เพื่อจะได้เห็นอาหารชัดๆค่ะ ตั้งแต่ไปเที่ยวภูเขามา รู้สึกเราใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะเพื่อนๆ ทานกันเลยค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ โชคดีค่ะ